สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวผมก็จะเดินไฟ เห็นไหม สังเกตดูขนาดเป็นครัวผมยังเดินให้แบบมาตรฐานเลยนะทุกท่าน ทีนี้ผมก็จะมาใส่กล่องเหลือง เนื่องจากสายตัวนี้ไม่ถึงทุกท่าน สายมันไม่ถึงนะ ผมก็จะใช้วิธีการใส่กล่องเหลืองเอา แล้วก็ต่อด้วยสายไฟของเรา ใส่กล่องเหลืองเอาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อด้วยสายไฟของเรา วิธีการแก้ไขปัญหานะทุกท่าน ในเมื่อสายไฟมันไม่พอ แต่เรามีความพยายามที่จะต่อให้มันแล้วเสร็จ ใส่กล่องเหลืองซะเลย จบปัญหา สายไฟไม่พอ พอเราใส่กล่องเหลืองเสร็จเราก็เอาสายไฟตัวนี้มาเลยทุกท่านเลย อึ๊บ มา ทีนี้ก็จะต่อท่อนะท่าน เอาท่อมา ว่าตอนแรกว่าจะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยทำ แต่กลัวเขามืด ก็เลยทำวันนี้เลย ต่อท่อทุกท่านเลย อันนี้ในกรณีที่สายไฟไม่พอนะ ถ้าสายไฟพอก็ไม่ต้องมีอะไรมากมาย อันนี้ได้เลย เอาถุงอันนี้มาผิดทุกท่านเลย เดี๋ยวไปเอาใหม่ เร่งมือมากเลย อยากให้มันเสร็จ <laughs> เหลืออีกนิดเดียวเสร็จแล้วแล้ว ต่อตรง เหมือนจะเอามาแล้วนะ แต่หาไม่เจอ ก็เหมือนจะหยิบ ได้การเนาะ โอเค อย่ารับไรทุกท่าน ต่อสายไฟแบบรวดเร็ว ดี เดี๋ยวนะ เร่งมือทุกท่านเลย อยากให้มันแล้ว จบ อันนี้ก็จะมาต่อเข้ากล่องนะท่านตรงนี้ ต่อเข้ากล่องตรงนี้ ต่อเข้ากล่อง ใส่เข้า L L N ส่วนอันนี้สายหลอด เอา มาลุ้นกัน จะติดหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย ติดอยู่บ่ เอา โอเค จบ ไป เสียบปลั๊ก เออ คุณพ่อไปเสียบก็ได้ ขึ้นไปเสียบดู พุ่นเด้อ ปลั๊กแกพุ่นเด้อ ย้ายไปพุ่นแล้ว พุ่น เกเรไว้นะ ลองเบิ่ง ตั้ม โอ้ ติดเฉย ปาดโธ่ ปาดโธ่ บ่มีผิดพลาดพี่น้องเอ้ย ติดเฉย แจ้งจังปังเลยคืนนี้ เสียบคาไว้เลยเด้อคุณพ่อเด้อ คืนนี้ใช้งานได้เลย ทุกจุด นะ ติดแล้วกะเก็บสายเข้า จักปลั๊กติดบ่ติด เก็บแล้ว นะ เก็บรายละเอียด เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟครบทุกจุด เหลือสายกราวด์กับสายเมน ลากสายเมน สายเมนเนี่ยไปหาซื้อสายมันก่อน อ่ะ ฮะ ลากแต่พุ้นแล้ว แต่เสาพุ้นแล้ว มาฮอดเฮือนนี่แหล้ว จักยังบ่ทันฮู้เลย เบิ่งซะก่อน สายเมนบ่ สายเมนเบอร์หยัง เบอร์ 30 เบอร์ 16 จักเบอร์หยัง <laughs> เอาพัดลมมามึงดูคุณพ่อ เอามาเสียบมึงดู การแล้ว นะ บ่แม่นงบหลวงแล้ว งบยูทูบนี่แหละ ขอแค่มีสาย ขายเท่าใดก็ซื้อ คันว่ามันมีนะ ถ้ามันตรงสเปคตามที่อยากได้อะนะ โอเค โอเค ไป จบ คืนนี้ละ เปิดจังปังเลยเด้อ เปิดเอาไว้จักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ เก็บของบัดนี้